ชาวฝั่งธนบุรีนะคะร่วมกิจกรรมจุดเทียนเขียนสันติภาพที่บริเวณวงเวียนใหญ่ค่ะพร้อมกับเรียกร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลยุติขัดขวางการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ติดตามได้จากคุณชยากรกำโชครายงานสดมาจากบริเวณวงเวียนใหญ่ฝั่งธนบุรีค่ะคุณชยากรเชิญค่ะ
ครับคุณพัสวีเป็นเวลาหลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะครับที่ชาวกรุงเทพฝั่งธนบุรีจัดกิจกรรมจุดเทียนเขียนสันติภาพขึ้นที่บริเวณวงเวียนใหญ่นะครับเพื่อเรียกร้องให้ยุติการชุมนุมที่สร้างเงื่อนไขไปสู่ความรุนแรงรวมทั้งเรียกร้องการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ครับ บรรยากาศที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินวงเวียนใหญ่คึกคักไปด้วยประชาชนที่สวมเสื้อผ้าสีขาวตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาเพื่อเรียกร้องให้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมจุดเทียนเขียนสันติภาพพร้อมปล่อยนกกระเรียนแล้วก็ลูกโป่งสีขาวขึ้นสู่ท้องฟ้าครับ โดยนกกระเรียนกระดาษสีขาวที่ลอยพร้อมกับลูกโป่งสื่อถึงการขยายสันติภาพไปให้ไกลแสนไกลนะครับแล้วก็หมายถึงอิสระเสรีที่พวกเขาหวังจะเป็นผู้ชี้นำไปยังประชาชนทุกกลุ่มในสังคมไทยซึ่งสอดคล้องกับเพลงที่วันนี้ผู้จัดงานเลือกเปิดในวันนี้นะครับก็คือเพลง Imagine ของจอห์นเลนนอนแล้วก็เพลงเพื่อมวลชนของคีตานชลีสร้างบรรยากาศได้ดีทีเดียวครับ นอกจากเป็นการทวงคืนสันติภาพแล้วผู้ร่วมกิจกรรมในวันนี้มีเป้าหมายร่วมกันก็คือเรียกร้องการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้โดยการเปิดเวทีปราศัยเล็กๆนะครับที่แสดงความอัดอั้นจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เกี่ยวกับการขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าครับ
วันนี้นะครับผมไปเขตอ่าเขตเลือกตั้งล่วงหน้า วันนี้ผมไปเจอสิ่งหนึ่งคือมันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ไง ฮะก็คือกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้จัดอะไรไว้เลย ฮะทั้งหีบทั้งบัตรทั้งคนไม่มีเลยไปก็เห็นแต่ปิดปิดประกาศไว้ว่า เอ่อไม่วันนี้ปิดการเลือกตั้งฮะไม่มีการเลือกตั้งซึ่งคนมาเลือกตั้งเนี่ยรอกันร้อยสองร้อยคนฮะแต่กรรมการการเลือกตั้งไม่มี แล้ววันนี้ไม่มีใครมาป่วนด้วยนะครับฮะซึ่งเกิดจากเอ่อผอ.ผอ.กกต.สำเอ่อที่เขตธนบุรีนะฮะเนี่ยก็คืออยากเรียกร้องให้ มีการจัดการเลือกตั้งขึ้นมาอยากเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ย เดินหน้าต่อไปฮะลดความรุนแรง ไปเลือกตั้งเข้าคูหาเลือกตั้งให้ปฏิบัติตามกฎและหน้าที่ของเรา
ตามสิทธิของประชาชนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง เราต้องการใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เป็นระบอบประชาธิปไตย คือทุกคนจะเป็นอะไรก็ช่างเราต้องหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน อย่างที่การกระทำวันนี้ของกปปส.เป็นการลิดสิทธิการเลือกตั้งของเรา ทุกๆเขตด้วยนะคะที่เป็นแบบนี้ และจริงๆแล้วว่าเจ้าไอ้คณะกรรมการการเลือกตั้งอ่ะที่เป็นที่ไม่มีความเป็นกลาง
ครับคุณพัศวีแสงเทียนด้านหลังของผมขณะนี้ถูกจุดมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับซึ่งสะท้อนเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของผู้ร่วมกิจกรรมว่าพวกเขาต้องการการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้แม้ว่าพวกเขาจะมองว่ายังมีความไม่แน่นอนทางการเมืองสูงมากก็ตามครับคุณพัศวีครับ
ขอบคุณคุณชยากรกำโชคค่ะ